ทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมทีนี้จากช่อง Tennis_God Studio นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่นเกมสร้างเรือนะครับ นี่ครับ เรามาเริ่มเล่นกันเลยนะครับ นี่เป็นเกมแบบนี้นะครับ Whatever Floats Your Boat นะครับ มาสร้างเรือกันครับ มาครับ ปึ๊บปึ๊บมาแล้ว นี่ครับ เราจะมาสร้างเรือนะครับ แป๊บ อะไรกันเนี่ย เฮ้ย เราโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ อ๋อ location เราไปตรงอันนี้แล้วกัน เฮ้ย เดี๋ยว ถ้าเกิดเรากด spawn มันจะเป็นเอียง ปรับ spawn ละ เอ่อ cancel ยังไม่เคยเล่นเลย น่าจะให้สร้างเรือนะครับ กด build ปึ๊บ อืม เรามีเงินอยู่เท่าไหร่ไม่รู้ ไม่ได้ดูนะครับเมื่อกี้ อันนี้คือกล่องเหรอ เออ ใช่ เราไม่เอา เดี๋ยวเอาดิ ไม่เอา ไม่เอากล่อง อยากได้เป็นพื้น นี่ไง ภาพ เออ นี่มันต่อกันยังไงเนี่ย ปั๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ อืม ประมาณนี้ แล้วก็ใช้หลักการสุด EPIC ในการต่อนะครับ ปึ๊บ เรียบร้อย ต่อไปก็ เอ่อ นี่ แล้วก็ซื้อเป็นกล่อง เอามาปิดไว้รอบๆเลยครับ ปั๊บ ปั๊บ นี่ เอามาแปะไว้เลยรอบๆเนี่ย แปะ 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 อีกยี่สิบสี่วิ ดูซิเราจะอยู่รอดนานขนาดไหน เอาจริงๆนะครับ ผมยังไม่เคยเล่นเกมนี้เลยนะครับ ไม่รู้มันจะเป็นยังไงนะครับ โอเค อืม อืม ประมาณนี้ โอเค เรารอกัน จะต้องวางอะไรอีกไหมครับ น่าจะต้องวางอะไรละ เฮ้ย เดี๋ยว ลืมวางที่นั่ง เอ้ย ที่นั่ง ที่นั่งก่อน วางก่อน กดอะไรนะ โอเค นั่งละ โค้ดก่อน ว้าว ไปเลย เฮ้ย อะไรเนี่ย เราต้องเล่นยังไง อ๋อ เข้าใจละ ตายอืออือ เฮ้ยไปไหนกัน เราถึงเราจะเป็นเรือนุชแต่เราก็ยิงแม่นนะบอกก่อนเฮ้ย อันนั้นมันคนหรือเปล่าอะเฮ้ยโดนด้วยเออ เออ เออ เฮ้ย มัน ขับเรือยังไง เอ้ย เอ้ย ไป ยิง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  ต้องไปยังไงเนี่ย เออ เฮ้ยอย่าอย่ามาทางนี้ ยิงป้อมปืนมันกัน เออ โอ้โหชนกันแบบระเนระนาด เราไม่มีทีมเลยหรือว่าเราอยู่ทีมเลย เราอยู่ที่เดทูล่อ เราเลเวลสองอยู่เลย เรามีเงินทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสอง ซึ่งเขากำลังเกิดการต่อสู้กันน่ะเราอยากไปลุมแกงแบงกัน เราไปได้ไหมเราอยากไป ไม่รู้ลงน้ำจะตายหรือเปล่าจังหวะนี้ น่าจะตายมั้งเฮ้ยอะไรเนี่ย ไม่ ไม่ยอมโดนแกงแบงอีกต่อไป อย่าอายอย่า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 จะตายแล้ว อะเฮือ อือหืออือหืออือหือจมน้ำไปเลย ว่ายน้ำไปแถวนู้นแล้วกันเอ้ย ไม่เอาดิอยากไปสู้กับคน ปับปับไปเลยไปเลยไปเลย แบบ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  โหน่าจะไม่ตายนะครับ มันไม่ตายแน่นอน เราเกิดที่ตรงนี้แล้วกัน ครับ อ้ายลืม โอเคมาละ เอ่อ อะไรไม่รู้ ความเลยว่าโอ้โหได้ตังค์ โอเคบิวเลย เราจะ หา สิ่งของอะไรไม่รู้เนี่ย เต็มเลย อันนี้เป็น วัด เอ่อไม่รู้ครับเราเอาอันนี้ก่อนแล้วกัน ปึ๊บสร้างให้มันใหญ่ๆเลย ครับ นี่แน่ นี่แน่ ปั๊บเรียบร้อย โอเคประมาณนี้ แล้วก็สร้าง ที่ป้องกัน ใช้นี้แล้วกันเอาขึ้น โอเค ปั๊บปั๊บ วางไปรอบๆเลย ปั๊บ อืมเราจะไม่ยอมโดนอีกต่อไป เราจะไม่โดนแกงแบงอีกต่อไปแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ แปะไว้แบบนี้ ดรึบ วางเบี้ยวด้วยนะ Epic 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 ปั๊บปั๊บ นี่ ยังเหลือเวลาสร้างอีกตั้งห้าสิบกว่าวิ เหลือเฟือครับ เหลือเฟือ อืม โรเทต ปั๊บ ปั๊บ เฮ้ยสามสิบกว่าวิแล้ว จังหวะนี้ เอ้ย ป้องกันอีกอันนึง โอเค ต่อไปก็ อืม อาวุธ เอ๊ะ ที่นั่ง ต้องหาที่นั่งก่อน อันนี้คือที่นั่งอียังอ่ะ ไม่รู้ครับ ที่นั่งอะไรก็ไม่รู้ หมุนกัน เฮ้ย ที่นั่งขับเรือ เราจะนั่งแล้วขับตรงนี้เลย โอเค น่าจะทำอะไรไม่ได้ละ เลส นี่ มีป้อมปืนใหญ่หนึ่งอัน ไว้ตรงนี้ โอดแล้วครับ โอ้ย นั่ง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 เรือ ขับได้ไหมเนี่ย เออ ขับได้แล้ว วู้ฮู้ เลี้ยวไปครับ เลี้ยวไป เฮ้ย นั่นมันเรือ อ๋อ เข้าใจการยิงละ เล็งไปตรงโน้น แล้วก็ยิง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  คนหายไปไหน ลองไปทางนู้นดูสิเผื่อจะเจอคน แป๊บแป๊บอยู่ไหนกัน พวกเจ้าอยู่ไหน มาให้ข้าตามล่าซะดีๆ เฮ้ย เฮ้ย อยู่ไหนกันเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เหมือนเราจะเห็น คนหรือไม่ก็อะไรอยู่แถวนั้น แต่เราหาคนไม่เจอ อ้าย เฮ้ย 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 อย่าชน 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 เอ้ยดูสิ มีอะไรบ้าง โอ้โหย โอ้โหย ยังไม่เอาครับ แมป เราอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวดูสิเขาอยู่ตรงไหนกันเนี่ย ดูได้ไหมเนี่ย โอเค เราไปแบบนี้แล้วกัน จะได้ดูได้ว่าพวกเขาอยู่ไหน อ๋อ เราไปทางนี้ถูกละ ไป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  นั่นแหละ นั่นแหละ ถูกทางแล้ว ถูกทาง ถูกทางแล้ว เลี้ยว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  หยุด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  ไปทาง ยิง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  โดนไหมเนี่ย ไม่รู้ครับ แต่ที่รู้ เราต้องหาการหลบไป เฮ้ยไปก่อนไปก่อนจังหวะนี้ เดี๋ยวไม่รอด เดี๋ยวไม่รอด คิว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  เย้รอดตาย อือหือรอดตายไปนะครับ เรือถูกซ่อมแซมเรียบร้อย อืม เราจะ ต้องการ สิ่งใด อันนี้ไหม ก็ไม่ ไม่เอา ไม่เอา แต่มันซื้อได้แค่นี้เหรอ ไม่น่าจะซื้อได้แค่นี้นะ มันควรจะซื้อได้เยอะกว่านี้ มันมีอะไรให้ทำอีก เฮ้ย อะไรเนี่ย เอ่อ teleport อะไรก็ไม่รู้นะครับ ปั๊บปั๊บเราจะ สร้างเรือที่มีดีๆเยอะๆ เฮ้ย เราไม่ได้จะนั่ง เราจะสร้าง เรือ โดยการ เอาหาอะไรมาป้องกัน เอ่อ อันนี้คืออะไร เฮ้ย นี่คืออะไร เอามาป้องกันเรือหรือไง อ๋อ อะไรก็ไม่รู้นะครับ ไม่เข้าใจ เขาไม่ให้สร้าง โอ้ สร้างได้อันเดียว น่าเสียดาย อันนี้ล่ะ คืออะไร ไม่รู้ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน มันคืออะไร โอเค เรามา หาสร้างอะไรกันต่อเลย เพื่อให้เราอยู่รอดนะครับท่านผู้ชม โอเค สร้างแบบนี้ น่าจะได้อยู่ ปึ๊บ ปึ๊บ นะครับ เอากำวางไว้อย่างนี้ จะได้ไม่ถูกแกงแบงง่ายๆ ปั๊บปั๊บ นี่แน่ เรียบร้อย เสร็จแล้ว ที่เหลือแล้วก็ไปหาคน ไป ไป ไปตรงนู้น นั่นแหละ นั่นแหละ ถูกทางแล้ว ยิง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  อ้าว เราขาย โอเค เราก็ถึงจะยิงได้ ยิงได้แล้ว เฮ้ย ทำไมเรือจมแบบนี้ อ้าย เฮ้ย เรือจม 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 Help me please เฮ้ย คนมา อ้าย ตาย What เฮ้ย สปาวไปที่เดิม เทตรงนี้แหละ มาอยู่ที่เดิม อะไรไม่รู้ อันนี้คืออะไร มันคืออะไร ระเบิดเหรอ ถ้าหันไปตรงไหนมันจะไปตรงนั้น หันไปตรงนู้นด้วย แล้วก็ยิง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  โอ้ไม่จำกัดด้วย ไปไปไปยิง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 อ้ายอะไรก็ไม่รู้ ว่ายน้ำไปแล้ว ดุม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  เบบเบบจังหวะนี้ครับกำลังว่ายน้ำไป เราต้องหลบสิ่งกีดขวางหน่อย ดาบไปฟันเลยแล้วกัน ตึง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  ปึ๊บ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  อย่า อย่าฆ่าเรา ข้าจะไปฆ่าเจ้าต่างหากล่ะ ข้าไม่ได้จะให้เจ้าฆ่าข้านะ ข้าจะฆ่าเจ้า แต่ใช้ดาบอันนี้ เออ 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 ยาย ใครฆ่า เฮ้ย เจ้านี่มันใช้ปืนยิงแบบ easy เกินไปแล้ว โอ้โห โอ้โห เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ แต่ที่รู้ๆเราหาสิ่งของ โอ้โห บังอาจนัก ดำไปแล้ว ดำไปแล้วครับจังหวะนี้ ดำไปแล้ว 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 เล็งแล้วก็ยิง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  ไม่สามารถฆ่ากันใต้น้ำได้ epic epic อะไรล่ะ เฮ้ย น้ำลดแล้ว น้ำลดแล้ว โธ่ อดฆ่าละ ไม่นะ ใครอยากฆ่ามัน โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอพักไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อันนี้แค่มาเล่นเรือนิดนึงนะครับ มาสร้างนิดนึงนะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ